React คลิป AI ที่ขยะแขยงที่สุด อีเฮ้ยหนูโยเยะเกินอ่ะ
พี่หนูเป็นหนูหนูไม่ไม่อุ้ย
อีนอนเข้าไปได้ไงวะ โอ้ ย
พี่ตูนชอบนี่อย่างเงี้ย
อี ไม่ขนลุกอ่ะ
เนี่ยพี่ตูนชอบแบบนี้
มึงต่อให้กูชอบงูแต่ว่ากูก็ขนลุกนะเว้ยเจอแบบเนี้ยทั้งแบบนอนทั้งคืนอ่ะ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อีแมลงสาบเหรอโอ้โห ยิ่งกว่าเม็ดอัลมอนด์ โอ้ my god เอ้ย
อุ้ยอันนี้ดี อยากอยู่แบบนี้อ่ะ
ท่ามกลางหมี เออมาให้กูตายใจปะเนี่ยมาให้กูตายใจแน่นอนอ้าวโอเครอดรอดดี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 
จริง อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
นุ่มๆอ่ะ
มึงอยากให้มีแบบนี้จริงๆนะเอาดีๆปะแบบพวกเตียงอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าสมมติว่ามีเตียงงูอ่ะ ก็ต้องคิดแล้วคิดอีกเนาะสำหรับคนที่ชอบงูจริงๆอ่ะอืม
พี่ตูนชอบ พี่ตูนชอบ
กูชอบนะแต่ว่าคือเยอะเกินไปงูเมื่อกี้น่ากลัวขนลุก
นี่นี่อันนี้น่ารัก
อื มทุกคนคิดว่าทุกคนอยากได้อันนี้มาคลิปเนี่ย
อุ้ย
<gasps> โอ้ my god คือนอนกัดทั้งคืนอ่ะ อือหือเละละ
ไม่ มดอะขึ้นตอนไหน
เออมดขึ้นกัดแล้ว จุดจุดจุดอ่า
กัดอะไร กัด